สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ฝากตึงปีปี ปอกกาไม้ยางแปลงใหญ่นะครับ ผม ต้องการก้ายไม้ยาง เนื้อที่ เอกสารสิทธิ์นรท่ามโกนะครับสามารถโกลมในตามกฎหมายยี่สิบสามรายเศษนะครับเนื้อที่ ยางก็ สวยนะครับ ไม้ป้านเกณฑ์โรยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ เดี๋ยวผมอ่าแปลนซองให้ปีๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ายางอยู่พื้นที่อ่าวนาง จังหวัดกระบี่นะครับ ติดถนนดำนะครับเป็นถนนตรอย ออกจากถนนตรอยไปถนนหลักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทำไม้นะครับ ดินก็เป็นดินลูกรังแล้วนะครับ นี่นะครับอ่าทั้งหมด เลขกล่าวๆคนนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามรายเศษนะครับ พอดี อ่าปีเขาเจ้าของสวน ก็เป็น ราชการต่างกูนะครับราชการต่างกู ปีผู้ชายเป็นนายตำรวจปีผู้หญิงเป็นพยาบาล เขาก็ยัดใจ หมอไม้ไอ้ผม ทำเต้าได้เต็มที่เลยครับคืออาชีพผม ป้าคนมาเล่มาโกนให้ไอ้เกมาเสนอราคาไอ้เคนะครับวงเล็บนะครับเจ้าในราคาสูง เสือแป้งก็คือค่ายคนนั้นนะครับโปรว่าตอนนี้ก็ปีก็สั่งปาล์มไปห้าร้อยว่าต้นเลยนะครับประมาณปีกว่า จงถึงจะได้ต้นปาล์มก็บอกใกล้ไปเรื่อยนะครับเนี่ยเลยนะครับ ติดถนนดำนะครับยำติดถนนดำตำหมอยนะครับเดี๋ยวผมปาเล่ไม้แบบ อ่าต่างรัดไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้ก็จะอยู่ปัดนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ เชือกเลยนะครับเชือกผมเป็นคนเชือกเองนี่ นู่นครับจากถนนขึ้นมานะครับ อีกท่านโนโทท่ามโกนะครับสามารถโกลมในตามกฎหมาย นู่นนะครับจากถนน มาสุด เลนนะครับ ทั้งหมดก็ ยี่สามยี่สามรายกว่านะครับเล่ไม้นะครับต้นต้นนี้ ไม้อ้ามนะครับ ไปเราไปเลยอีกมุมนึงนี่นะครับอีกเสกหนึ่ง ลังอ่าของซีนะครับลังเตปัก ดูนะครับไม้ตอนตอน ก็ วงเล็บนะครับเคยอ่าเสนอให้ราคาสูงใกล้กว่านั้นนะครับ แล้วก็อดรับนายหน้า อดรับนายหน้าทุกกรณีนะครับเพราะว่าเออผมก็ธุรกิจส่วนตัวก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดยางจ้อยนี่แต่งปั๊มจาง บางทีก็ตั้งปลาบางทีก็ขึ้นหลกต้อยใช่ไหมผมก็ ไม่ต้องเดี๋ยวป้านไล่ว่าไล่ที่ไม่ยุ่งยากนี่จะบ้วนี่แต่ว่าป้านแบบไหนหน้านี่ตาเจ้ากล้องก็เสือเองกะโตมาผมเลยครับศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าแปด แต่ว่าปีก็เอ็นคลิปนี้แหละสนใจอยากจะได้ไม้เพลงนี้ก็ ติดต่อผมมาได้เลยครับ แต่ว่า ป้านก็ ทำสัญญาครับ เจ้าของสวนเองเลยครับเสือใกล้เลยผมเป็นเพียงแค่ผู้ประธานนายปีก็นะครับ ครับปีก็ยัดใจเร็ว ก็ทำไม่ดีที่สุดนะครับ นูดูดูนะครับปืนเต ย้ำนะครับว่าติดถนนซอย ออกไปถนนลักก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับถนนลักเส้นตั้ง เอานั่งนะครับ ดูไม้นะครับ นี่ครับผมไม้เลย อ่าผิวปืนแบบนี้เลยครับไม้ นั่นเลยท่านติดจริงได้ครับถ้าว่าสนใจ ต้มเลยครับศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าแปด แต่ว่า ผมก็อย่างนี้นะครับไอ้เป็นไหนว่า เจ้าของธุรกิจติเซอร์ไม้เพลงนี้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นไหนหน้าคือ อดรับนะครับคือผมบอกตรงการจะบัวนี่กี่การป้าไหลไหลตีนี่ เพราะว่าเออถ้าปีก็เสนอราคามาแต่นู้นตอนนี้ยังไม่ผมก็ บอกไหนว่าผมไปเลย ราคาปันเพื่อคือ แต่ว่าก็พอใจครับนัดตันมัญญาครับ ไหนว่าผมเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ยางก็กล่าวๆก็ น่าจะปันเลือเลยครับไม่นับที่ว่าอะไร แต่ว่าปืนเตะเตะมันยี่สิบ ยี่สิบสามรายกว่า นะครับนี่เลยนะตอนตอน ไม้งามนะครับไม้ติดกระนาดไปเลย หนูเห็นไหมครับ หนูก็เป็นตานุน นะครับโอเค เพื่อกวักปีปีเพื่อนเพื่อน ประชาสัมพันธ์กันนะครับติดต่อมาได้เลยถ้าว่าซื้อไม้แปลงใหญ่ สนใจอยากมาโขนแปลงนี้ก็ติดต่อผมมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่าโทรมาศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าแปดนะครับเพราะว่าปีก็เจ้ากล้องตีแปลงนี้ที่ผมบอกนั่นแหละพี่ผู้ชายเป็นนายตำรวจพี่ผู้หญิงเป็นพยาบาลเขาก็ไม่มีเวลา มากมายใช่ไหมเขาก็ยัดใจผมไม่ผมเป็น ตุลาจัดการนายเขาพัฒนานายเขาได้เต็มที่เลย ถึงผมเหมือนก็ควักว่างเลยนี่ผมก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็ว่าเออยัดไม่ได้แล้วเออตั้มไหนว่าตั้มทุกทีนะครับว่าเออได้ป่าคนมาเล่ไม้ให้ปีละไม้ได้เป็นวันนี้อันนี้ก็ผมไม้คลิปนี้เป็นสักขีพยานนะครับเออ เป็นหลักฐานผมก็ได้ส่งคลิปนี้ให้แกเล่กันเลยยังไม่ว่าเออผมก็ได้ รับคำหมอไม้จากแกเลยยังไม่ว่าเออ หาคนมาเล่ไม้ได้ให้แกนะครับ แต่ว่าในอ่า เสนอราคาคือรวม ลมแล้วก็กวาดเป้าไว้แกกัน อันนั้นถ้าผีผีตันในสนใจมาเลยไม้แปลงนี้ก็ติดต่อมานะครับตัวผมมา นู่นนะครับ มาย่างเต็มนะครับ อ่า เว้นจะโปเต้วที่ปลูกของซี่ก็ประมาณสัก น่าจะรายรายกว่ากว่ารายเลยกับบวกลบกูนานเลยกับปีปีก็ว่าเออสู้ราคาอะไรต่ออะไร ก็ถ้าวันนี้ก็ติดต่อผมมานะครับโอเคสวัสดีครับ